มาดูเรื่องของสถานการณ์อุโมงค์ถล่มที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างค่ะพี่อุ้ยซึ่งล่าสุดนะคะพบศพคนงานนะคะรายแรกที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์ค่ะรถไฟความเร็วสูงที่ถล่มเนี่ยก็ได้เร่งช่วยเหลือคนงานที่เหลืออีก2ชีวิตอย่างเร่งด่วนค่ะผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้รายงานความคืบหน้าที่ปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือแรงงาน3คนค่ะ
ครับ
จากเหตุการณ์ดินถล่มภายในอุโมงค์ก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงไทยจีนค่ะช่วงคลองขนานจิตอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะตั้งแต่เมื่อกลางดึกของวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ได้มีการระดมสรรพกำลังนะคะเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้ง3คนค่ะก็ยังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยล่าสุดนะครับเมื่อเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งยืนยันจากทีมกู้ภัยภายในอุโมงค์นะครับว่าได้พบร่างของคนงานที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์แล้วซึ่งต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับซึ่งทางคนงานเนี่ยได้เสียชีวิต ซึ่งเป็นแรงงานชาวเมียนมาไม่ทราบชื่อขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำร่างของแรงงานชาวเมียนมานะครับออกมาจากภายในอุโมงค์แล้วและได้นำศพเนี่ยส่งไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ทั้งนี้ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติการช่วยเหลือคนงานทั้ง3รายเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับทั้งจากปัญหาดินสไลด์ที่มีการสไลด์ลงมาจากด้านบนอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องใช้เวลาในการขุดนานขึ้นนะครับรวมถึงมีก้อนหินขนาดใหญ่ขวางทางขุด อย่างไรก็ตามนะครับทางเจ้าหน้าที่ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเร่งค้นหาคนงานที่เหลือที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์อีก2คนโดยตั้งใจว่าจะสามารถช่วยเหลือคนงานอีก2คนนะครับให้ได้ภายในวันนี้ครับ
ค่ะนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยว่าขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะก็ยืนยันพบร่างแรงงานรายแรกเนี่ยที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์เสียชีวิตแล้วเบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นแรงงานชาวเมียนมาไม่ทราบชื่อค่ะซึ่งทีมกู้ภัยเนี่ยก็ได้นำร่างของแรงงานชาวเมียนมาเนี่ยออกจากอุโมงค์ได้แล้วแล้วก็ได้นำศพนะคะไปตรวจพิสูจน์หลักฐานค่ะที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตอย่างละเอียดค่ะพร้อมกันนี้นะคะทางทีมกู้ภัยค่ะก็ได้ช่วยกันเร่งวางแผนแรงงานที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์อีก2รายเนี่ยออกมาให้ได้เร็วที่สุดค่ะ